โห
แม่เขาเป็นแดร็กคูล่าหรือเปล่า
ใช่ดีใจ
เห็นหน้าพ่อปุ๊บทำท่าอย่างนี้ใส่พ่อแล้วมีฟันยื่นออกมาสองซี่อ่ะ ว้ายกลัว
ท่านผู้ชมดูขันห้าเขาดีใจที่พ่อแม่กลับมานะคะดูเขานอนโชว์ค่ะ ดูสิทุกคนเออขันห้า
ขันห้าเป็นแดร็กคูล่า
ขันห้าอันนี้ พ่อแม่กลับมาจากตลาดแล้วจ้ะลูกจ๋า ดูสิทุกคนเขาแบบ ยืนนะคะเอ้ยไม่ใช่ยืนนอนเหยียดยาวแบบนี้เลยค่ะดู แล้วก็หลับตาด้วยนะคะ อาจารย์เอ๊ะทำไมอ่ะ
เขารู้ทุกอย่าง
ใช่ดีใจที่พ่อแม่มานะพ่อเนาะ
ครับ
ดูสิท่านผู้ชมดูดิรักลูกนะ
เขาเป็นเด็กน่ารัก
อืม อืมดูสิทุกคนดู ดูมีความน่ารักอ่ะดู เหยียด ตัวนะคะยืดเลยอืม นี่ เมื่อกี้เห็นพอพอเราสองคนตายายเข้าบ้านใช่ไหมคะเขาก็จะแบบ นั่งมองใช่ไหมคะพอเขาเห็นว่าเออเราเข้ามาในบ้านแล้วเขาก็นอนแบบนี้เลยค่ะอืม เห็นไหมคะทุกคน
พ่อกลับมาแล้ว
ใช่นี่เป็นโซฟาส่วนตัวของเขาเลยนะคะ เห็นไหม
โซฟาที่เขาให้มาเมื่อก่อนคุณพ่อดามเหล็กหมดแล้วนะ
ใช่ ดูดูนอนสบายใจเลย อุ่นใจละที่พ่อแม่กลับบ้านนะพ่อ
เขาอุ่นใจละ
เออ โอเคค่ะเดี๋ยวเราสองคนตายายก็จะกินข้าวกันค่ะข้าวเช้านะคะหลังจากกลับมาจากตลาด
ครับ
คุณพ่อกำลังเตรียมอาหารนะคะ อืมโอ้โห ทุกคนดูดิอันนี้ก็คือสิ่งที่เราซื้อมาเมื่อเช้านะคะ ก็คือปลาอบสมุนไพรนะคะแล้วก็ หมู ย่างนะคะ ก็นี่เรามีน้ำพริกในตู้เย็นนะคะเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะกินกับข้าวเหนียวที่เราซื้อมาเมื่อกี้เหมือนกันค่ะ นี่ นี่คืออาหารเช้าของเราสองคนตายายนะคะ
เอาครับ
ใช่ค่ะมากินข้าวเช้ากันค่ะ
ปลาปิ้งครับ
กับบรรยากาศบ้านสวนแบบ
ปลาปิ้งหมูปิ้ง
แบบเย็นๆนะคะสบาย หุงข้าว
เราไม่หนุกแล้วเนาะข้าวเนาะ
อืม
จิ้มเลยเนาะ
งา
งา งาตำ
อืม ปกติเขาต้องเอาข้าวเหนียว ปั้นๆแล้วก็เอา
คลุกเขาเรียกว่าคลุก
คลุก อืม
ข้าวหนุกงาหรือว่าข้าวคลุกงา
ข้าวแกะนี่หน่อย
อะไรลูก
วันนี้กินข้าวสายนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัวแต่เดินตลาด
เราไม่คลุกแล้วเราจิ้มเลย
อืม
อืม
ข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำพริก
อืม งาใหม่หอมอยู่ อือหือ งาใหม่หอมดี
ปลาเจ้านี้เขา เขายัดไส้สมุนไพรนะคะท่านผู้ชม มีพริกมีข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดงขมิ้นเนาะ
ครับ
อืม
ปลาดุกเนี่ย ถ้าใครทำไม่ดีไม่ไม่ไม่เป็นนะมันจะคาว
อืม คุณแม่ชอบกินไส้มันที่มันเป็นเครื่องเทศแบบนี้
ไส้ที่เป็นขดหรือเปล่า
หืม
ไส้ที่เป็นขดเป็นขดไหม
ไส้ที่มันเป็นขวดคือไส้ ไส้ที่มันอยู่ในท้องอ่ะ
ครับ
ไม่อันนี้มันเป็นไส้ ไส้ นี่ไงที่เขาตำใส่น่ะ
คุณพ่อจะหนุกงานในปาก
อืม
ระวังก้างอ่ะ
อืมดูแลหนูหน่อยค่ะ
เนี่ยก้างมันเบลอ
อืม ก้างมันปากปากปากหนูค่ะ
โอ้ทะลุออกนี่เลยแม่
ใช่ค่ะ อืม อืม เดี๋ยวท่านผู้ชมกินข้าวยัง
ครับ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราจะช่วยกัน ทำงานแล้วก็แต่ก่อนทำงานเราจะเอาที่นอน ลงมาตากก่อนค่ะ
พ่อจะปลูกผักก่อนแม่
อ๋อโอเค
มันร้อน ปลูกตอนนี้อ่ะ
เดี๋ยวปลูกผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา ที่นอนลงมาตากแดดแล้วก็มาทุบทุบขี้ฝุ่นออกนะคะ
กะหล่ำดอกครับ คุณพ่อจะปลูกกะหล่ำดอก เพราะว่า หนึ่งลูกชายก็ชอบกินลูกสาวก็ชอบกิน
อืม ทันปีใหม่ไหม
เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
อืม
อืม
ทันไหม
สี่สิบกว่าวันได้อยู่
อืม เวลาเราไปเที่ยวเราก็เอา ติดรถไปนะ
ครับ
ไปไว้ทำกับข้าวนะ
ก็เก็บผักพวกนี้แม่
อืม ประหยัด
ใส่ในถัง
อืม ไม่ต้องไปซื้อเนาะ
ครับ
กับข้าวแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชม มื้อเช้าไม่ได้ทำซื้อเอา
เดี๋ยว
กี่บาทเนี่ยพอทั้งหมดอ่ะ
หกสิบบาท
อืม
เดี๋ยวว่าบ่ายๆจะแกงอ่ะ
อืมกินข้าวกินข้าวอีกแล้วค่ะ
มือไม่มีอ่ะแม่
มันมีแต่ว่าอยากให้พ่อดูแลค่ะ อะไรเมื่อกี้พูดอะไรจะพูดจะพูดอะไร
เพราะว่าพ่อจะ แกงยอดมันนะแม่ ตอนบ่ายๆอ่ะ
เหรอ โอเค
ตำสดๆแล้วแกงเนี้ย
อืม
มันสวยอ่ะ แกงใส่ปลาก็ได้เหรอปลาแห้งเราก็มี
อืม
ปลาสดเราก็มี
อืมท่านผู้ชมดู เครื่องนั้นนั่น
รู้สึกว่ามะเขือเนี่ย ใบมันจะสวยเกินไปเลยเรื่องเด็ดทิ้งอ่ะ
อืม พอฉีดจุลินฮอร์โมนจุเอ้ยฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่พ่อทำเหรอ
ครับ
แตกใบเก่งอ่ะ
ต้องเด็ดใบทิ้ง เพื่อให้ลำต้นเขาอวบ
อืม ท่านผู้ชมดูสิคุณแม่เผลอแป๊บเดียวนะคะคุณพ่อออกมาปลูก ผักจนจะเต็มแปลงแล้วค่ะ ดูสิ เออวันนี้ดีใส่ถุงมงถุงมือ ผักที่ปลูกก็คือเป็นผัก
กะหล่ำดอกกับไอ้ผัก ไอ้สลัดคอสครับ
อืม
คอสนี่เราปลูกนิดเดียวไว้กินอ่ะ นี่ปลอดสารพิษแต่ผักกาดดอกเนี่ยคุณพ่อเคยปลูกนะหัวขนาดนี้หัวละกิโลกว่า
ใช่ อร่อยด้วยใหญ่ด้วย
กรอบกรุบกรุบกรุบเลย
วิธีการปลูกนะคะก็คือแหวก ฟางแล้วก็ แหวกดินนะคะแล้วก็เอาต้นผัก ปลูกลงไปค่ะ
เพราะเราจะให้ให้ให้ฟางเนี่ยเก็บความชื้นเขาครับ
อืม
ต้นกล้าคุณพ่อซื้อมาสองที่นะครับ
เกษตร อืมนี่
ต้นกล้าสูงน่าจะรอดหรือเปล่า ทำไมมันหลับอย่างนั้นนะ
แบบนี้ดีแล้วหนูอ่ะพ่อเอาต้นกล้า
แต่ต้นเล็กเนี่ยเขาแข็งแรงครับ
เอาต้นกล้าเนอร์เซอรี่เนี่ยดีแล้วพ่อ
ครับเพราะเขาเพาะอนุบาลมาเขาไม่เป็นไรง่ายๆไง
ถูก ถูกเออ ถูกหลักการแล้วพ่อ
ครับเนี่ย เขาแข็งอยู่ ขนาดคอสเนี่ยเราใส่ลงไปเขายังไม่เหี่ยวเลย
อืม
จะปลูกปลอดสารพิษจริงๆครับ จะไม่ใส่ปุ๋ยเลย จะใส่แต่ฮอร์โมน กับไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพอ
ใช่ท่านผู้ชมเตรียมเตรียมอุดหนุนนะ ถ้ามันโตนะ
คุณพ่อจะพ่นฮอร์โมนอย่างเดียว
อืมกระหล่ำส่วนมากมันจะเป็นเขาจะใส่ยากันเนาะเขาจะฉีดยากัน
ใช่ครับ
เพราะไม่งั้นแมลงเจาะ แต่เรานี่คือจะพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเองค่ะ
ใช่ครับ แมลงเราก็ไม่ได้ใช้อะไรครับ เราใช้แต่สารส้ม
อืม
เออน้ำส้มสายชู แล้วก็เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
สะเดา
สะเดา
คือเราทำกินเองไงคะท่านผู้ชมเราก็ต้องปลอดภัยใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้เราแบ่งปันท่านผู้ชม เราก็ต้องให้ท่านผู้ชมปลอดภัยไปด้วย
ถูกต้องครับ
อืม ซื้อมาแผงหนึ่งเลย
มีสองร้อยต้นครับ แล้วเก็บได้อยู่นะ เราไว้ใส่แปลงนู่น
อ๋อ
แต่กล้าอย่างเงี้ยกล้าอย่างงี้รอดชัวร์หันไปมองนี่หุ้ยทำไมหลับเหรอ ฟื้นนะฟื้นนะ
บอกท่านจะบอกท่านผู้ชมนะว่าต้นกล้าที่ไอ้กระหล่ำที่คุณพ่อเอามาเนี่ยมันมีสองแบบ อันนี้คือเจ้าที่สองนะคะ ที่คุณพ่อซื้อ คือมันจะต้นมันจะใหญ่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ พอปลูกลงไปปุ๊บมันเหี่ยวเลยค่ะ คอหักนะคะ
เขาถอนมันไม่มีดินติดรากไง
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแรกที่เราซื้อนะคะ พอปักลงไปมันสดชื่นนะคะ มันไม่เป็นไรเลยนะคะ มันไม่เหี่ยว อืมคุณพ่อเขาอยากรู้อยากเห็นนะคะท่านผู้ชมว่าถ้าเอาอันที่มันโตแล้วมาปลูกมันจะเป็นยังไงนะคะ ปรากฏก็อย่างที่เห็นนะคะ เหี่ยวคอหัก
รู้แล้วทีนี้เราเราได้ลองแล้วเราก็รู้แล้วนะเดี๋ยวจะน้ำมันลดเขาหน่อยจบ
อันนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอ
ครับหนึ่งแปลง
โอเค
ฝั่งนี้เป็นคอสฝั่งนั้นเป็นกระลำดอก
อืมสรุปแล้วคุณพ่อปลูกสองอย่างนะคะกะหล่ำดอกกับคอสนะคะ
ครับเดี๋ยวน้ำลดเขาก่อนปลูกใหม่
วันนี้ทำไมชาวสวนแบบใส่เสื้อซิ่งจังเลยคะ
ก็วันนี้เป็นญี่ปุ่นครับ
อืมซามูไรปลูกผักเหรอคะ
ใช่ครับ
เสื้อเสื้อเนี่ยใส่แล้วร้อนไหม
ไม่ร้อนครับเสื้อเย็นนะเนี่ย
เออ
ไม่งั้นพ่อจะถอดออกแล้วถ้ามันร้อนอ่ะ
ใช่ท่านผู้ชมเนี่ยเสื้อผ้าที่เราสองคนเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมอ่ะมันเป็นเนื้อผ้าที่มันใส่แล้วมันไม่ร้อนนะมันระบายอากาศนะคะใครสนใจนะคะก็เข้าไปดูในไลฟ์ล่าสุดได้นะคะสั่งได้เป็นเนื้อผ้าแบบเดียวกันแต่ที่คุณพ่อใส่นะคะ
ยังพอมีเหลือนะครับพ่อเรามีเยอะ
อืม ใช่เราเอามาแต่ละลายนี่คือไม่ซ้ำกันนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็เข้าไปดูเข้าไปอุดหนุนกันได้ค่ะ วันนี้ซามูไรเปลี่ยนไป เอ้ย วันนี้ชาวสวนเปลี่ยนไป
เป็นซามูไรครับ
<laughs> คือคุณแม่ไม่เคยเห็นคุณพ่อใส่เสื้อแบบนี้นะทุกคนเอาจริง
คุณพ่อใส่ไปตลาดมาแล้วแม่
<laughs> เออ พอเราพ่อต้องลดกี่กี่ถังมันถึงจะพอนะกี่
ก็ประมาณห้าถังครับ
อืม
ห้าถังก็ชุ่มแล้วพ่อ รถแล้วเขาเก็บหน้าดินอยู่
คุณทุกจ๋า มาเป็นกำลังใจให้ป้าเหรอลูกฮะโอ้ย กำลังใจ ที่ดี คือแปลงผักอันนี้นะคะก็ รดน้ำทั้งหมดสิบบัวถึงไหม
ห้าบัวครับ
ห้าบัวเหรอ ดีที่เรามีน้ำในคลองหน้าบ้านเนาะ อื
รถวันละรอบ
ม
พอ
อันนี้เรียบร้อยยัง
อีกนิดนึงครับ
อืม เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะไปตักน้ำอีกนะคะ อีกหนึ่งบัวนะคะ เดินไปเดินมาตรงนี้ค่ะ นี่ นี่อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อเขาก็ จะเอาไปปักนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอามาแช่น้ำไว้ก่อนให้มีรากนิดหนึ่งก่อนค่ะ
เสา
อืม
อยู่น้ำเหรออ่ะ
สุดยอด เรียบร้อยแล้วเหรอพ่อ
เรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูดิ อันนี้ก็เป็นต้นพริกที่คุณพ่อเพาะไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น เอ่อ ก้าเหมือนกันค่ะนี่
มะละกอ
อืม มะละกอ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดแม้วนะคะ เพาะไว้เต็มเลยค่ะ นี่ ผีเสื้อบินอ่ะท่านผู้ชมดูดิ สวยมากเลย
ต้นกล้าเนี่ย เขายังไม่ได้กินน้ำ นี่ต้นกล้าไอ้ ผักกาดขมผักกาดแมว จอดไหม
อืม เก็บกินจนเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมดูต้นสะระแหน่ดิ เราสองคนแบบเด็ดกินจนมันเหี้ยนหมดแล้ว
อันนี้ขี้วัว
อืม นี่ขี้วัว โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการปลูกผักนะคะของคุณพ่อนะคะ
เยี่ยม
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมดูอลังไหมอืม ยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปนะคะว่า มันจะเติบโตมานะคะ ให้เราแบบว่า ได้กินแบบ ยังไงนะคะ อืมเนาะ ก็ลุ้นๆกันไปนะคะท่านผู้ชม แต่คุณพ่อเขาเคยปลูกแล้วนะคะ ตอนที่อยู่ที่บ้านนู้นค่ะ แต่ปลูกไม่เยอะประมาณสักห้าต้นนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาปลูกปลูกเต็มแปลงแล้วไงคะท่านผู้ชม ก็มาดูกันนะคะ ว่ามันจะเติบโตแล้วจะ เป็นยังไงนะคะ คุณพ่อก็ไปตักน้ำมาลดนู่นลดนี่นะคะ ตามภาษาคนขยันนะคะ
มะละกอในรากเขาอยู่ข้างปลายใบอ่ะ
อืม
เราก็จะรดน้ำเขาอย่างเงี้ยนี่มะเขือ มะเขือยาว ลูกชายคนโตมันชอบกินมาก